นี่ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับเนาะ เมื่อวานนี้เป็นวัน เป็นน้ำมาให้เรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ สำหรับย่านางเนาะ แกงใส่หน่อไม้นี่ ใจกันเนาะ มาพูดคุยทักทายกัน แล้วเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ครบเวลาแล้วเนาะ ผมก็จะ เดี๋ยวขอทักทายกับคุณยายศรีก่อนเนาะครับเนาะ คุณยายศรีพาเลาะ ท่านก็บุพลานี่ท่านก็เป็นเพื่อนใหม่เนาะครับเนาะ เป็นเพื่อนใหม่ก็ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเนาะครับเนาะ สอบอยู่เนาะครับเนาะ ยังรอการตรวจสอบอยู่ ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันเนาะครับเนาะ ทุกวันนี้ คุณนาชีก็ทักทายกับน้องเจเจเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมเนาะครับเนาะ กับน้องเจเจการแว่น ทักทายกับน้องเจเจ ก็ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ไม่มีในอาชีพการงาน ให้เจริญรุ่งเรือง ให้มีเงินมีทอง ร่ำรวยร่ำรวยกันเนาะครับเนาะ ให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนทุกท่าน คนที่ยังสะสมเวลา ผลบุญกุศลเนาะครับเนาะ ที่เราได้ทำไปเนาะครับเนาะ ก็ให้ได้บุญได้กุศล ทางครีเอเตอร์เนาะครับเนาะ ทางเรียวก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอเนาะครับเนาะ จะเจอกันตอนไหนก็ยังจำกันได้ ก็เหมือนกับเราทำงานอยู่ทุกวันนี่แหละเนาะครับเนาะ แต่เพื่อนๆ บางคนบางท่านว่าตัวเองนี่ผ่านแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะพักเหนื่อยมั่ง คุณพี่วันวันนี่ก็ยังไม่ได้เปิดโหมดเนาะครับเนาะ ก็ยังมาให้กำลังปังๆ ยอดวิวยอดไลค์แตกแสนแตกล้านเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่าน ชาวครีเอเตอร์เนาะครับเนาะ ก็ขอให้พูดคุยทักทายอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับเรียวเนาะ ของคุณเทียมจันทร์ แต่ไม่ได้เปิดบ้านไลฟ์สดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันท่านทักทายกับคุณอ้อย คุณเทียมจันทร์ ส่วนผมนี่ก็ไม่ได้เปิดบ้านมา 2 วันเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ก็สวัสดีจ้าเนาะครับเนาะ น้องอ่อน คุณอำพึงก็สวัสดี ส่งกำลังใจจ้านะครับเนาะ คุณพี่อำพึงก็ส่งกำลัง เพื่อนๆ ใหม่ๆ ที่ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้เนาะครับเนาะ เพื่อทำความรู้จักแล้วก็ได้รู้จักกันให้มากขึ้น เดี๋ยวนี้อาหารการกินอะไรก็ทันสมัยเนาะครับเนาะ เขาทำมาให้เราแบบพร้อม ระยะเวลา 70 วันไปแล้วเนาะครับเนาะ ยังรอคอยอยู่เนาะครับเนาะ ยังรออยู่ รอการยืนยันเนาะ คุณอ้อยดวงเศรษฐีบอกมาส่งพลังบวกจ้า พี่บุญเลิศเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ คุณอ้อยดวงเศรษฐี เมื่อคืนนี้ก็ไปตลาดนัดมาเนาะครับเนาะกลับมาก็เกือบจะ3 ทุ่มเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจที่ทักทายก็คุณยายศรีเนาะครับเนาะ ลาพักเที่ยงอ๋อดวงจันทร์จุลโชคบอกลาพักเที่ยงมาหลายวันค่ะ คุณเนาะครับเนาะอ๋อขอบคุณค่าเนาะครับเนาะคุณยายศรีท่านก็ผ่านได้ รับการสร้างรายได้ได้แล้วเนาะครับเนาะระบุตรเนาะครับเนาะวันนี้เป็นวัน ทำบุญเนาะครับเนาะวันทำบุญเข้าพรรษาวันนี้น่าจะหยุดเนาะน่าจะไม่ได้ไปห่อฝรั่งเนาะคุณประไพ <laughs> ธรรมดา คุณพี่วันวันก็สวัสดีคุณเพ็ญจันทร์นะครับเนาะคุณเพ็ญจันทร์สวัสดีค่ะนะครับเนาะด้วยกันทุกคน ก็ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็หลายคนหลายท่านอยู่นะครับเนาะที่ยังเข้านะครับเนาะช่วง3 โมงนี่เนาะครับเนาะบ่าย3 โมงนี่ก็ เมื่อวานนี่ก็ ไปตลาดเนาะครับกำลังแข็งแรงที่จะได้ทำงานไปเนาะครับเนาะ สำหรับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เป็น แบบประเพณีของไทยเนาะครับเนาะเป็นประเพณีของคนไทยตั้งแต่โบราณมา อาหารจานเดียวเนาะครับเนาะที่รับประทานง่ายเนาะครับเนาะที่รับประทานง่าย ครับเนาะก็ยังรออยู่เหมือนกันเนาะครับเนาะสำหรับการรอสำรวจตรวจสอบเนาะอ๋อน้องดวงจันทร์จุลโชคเนาะครับเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณณเชโคกาดกำลังรับชมนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับเด้อคุณณเชยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีจ้าเนาะครับเนาะกับน้องเจเจกันแว่น เนาะครับเนาะช่วง3 โมงนี่เนาะครับเนาะบ่าย3 โมงนี่ก็ เมื่อวานนี่ก็ ไป ตลาดเนาะครับเราไปไม่ถึงเนาะเพราะว่าช่วงวันสองวันนี่ก็งานเยอะเนาะครับเนาะงานเยอะ ก็บ้านตัวเองก็ยังไม่ได้เปิดเนาะครับเนาะช่วงถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรือว่าอ่านไม่ทันเนาะครับเนาะคาตะโมหรือว่าคุยอยู่ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยครับเด้อขอโทษขออภัยวัน เป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะเป็นวันหยุดงานด้วยเนาะครับเนาะก็ อีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ทางโรงเรียนเขาก็หยุดอีกหนึ่ง คุณ ก็สวัสดีคุณพี่อ้อยเนาะครับเนาะน้องเจเจก็ทักทายอยู่ชนบทไม่มีแบบ คัน ขายหรอกนะครับเนาะอ๋อไม่มีนะครับยายศรีท่านบอกให้ ส่งงานสม่ำเสมอนะครับได้ส่งงานสม่ำเสมอให้ลงทุกวันนะครับเนาะ อย่างตอน เช้านี่ก็จะมีช่องนี้จะตกเป็น ช่วงๆ นะครับเนาะ บางบ้านก็ไม่ตกสำหรับเมื่อวานเนาะ วันพระใหญ่ ดีนะครับ นะครับเนาะ คุณนวลจันทร์นะครับเนาะ น้องเจเจการแว่นก็ทักทายกับน้องนวลจันทร์แสงโยธานะครับเนาะ ทักทายน้องนวลจันทร์ก็ทัก คุณพี่พลอยก็ทางนี้ยานางมีต้นติดบ้าน อ๋อ ก็เขาไปเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนาะครับเนาะ คุณพี่พลอยเนาะ เขาเปลี่ยนตามยุคตามสมัย ไม่เหมือน ตั้งใจไปทำบุญถวายพระเนาะครับเนาะ ทำบุญเข้าพรรษากัน คุณพี่พลอยก็ว้าวว้าว เวลาก็ลด บางคนบางท่านก็ไปอยู่อนุบาลเริ่มใหม่ก็มีเนาะครับเนาะ บางคนบางท่านก็อยู่ ป.2 ป.3 ไล่ตามลำดับผม ทักทายสวัสดีจากคุณบุญเลิศเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม คุณพี่พลอยคำเสนเนาะครับเนาะ มาเจการแว่นนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้องเจเจการแว่นครับผม ยินดีต้อนรับเด้อน้องเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีนะครับ เนาะครับเนาะ สวัสดีนะครับ มีสำเร็จรูปมาให้เราเนาะครับเนาะ มาขายให้เราด้วยนะครับเนาะ ก็เราไม่ต้องไปหาตามป่าอีก เหมือนเช้านี้ก็เป็นวันที่ 2 เนาะครับเนาะ ก็คือวันเข้าพรรษาเนาะครับเนาะ ไปทำบุญตักบาตรกันเป็นวันทุกวันเนาะครับ ถ้าขึ้นทุกวันนี้ โอ้ พูดคุยนี่ก็จะคล่องมากนะครับเนาะ จะคล่องมาก <laughs> แต่ถ้าไม่ได้เปิดบ้านมานี่ สอง พี่วันวันเนาะครับเนาะ กำลังรับชมอยู่ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านครับผม เข้าสู่ห้องเรา ต้องเชื่อฟังคนเฒ่าคนแก่นะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันทันสมัยแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> คนเฒ่าคนแก่นี่ต้องเชื่อฟังเด็กนะครับเนาะ ทักทายกับคุณเคดา คุณเคดานี่ก็เพิ่งผ่านการตั้งค่ามาได้ไม่กี่วันเนาะครับเนาะ อย่างผ่านเราก็เป็นวันหยุดด้วยเนาะครับเนาะ วันหยุดด้วยก็เป็นวันทำบุญด้วยเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ยินค่ะ เฮงๆ ปังๆ นะคะเนาะครับเนาะ กับคุณเทียมจันทร์เนาะ เฮงๆ ปังๆ กับคุณเทียมจันทร์ บอกว่าฟังอยู่นะคะทุกคนเนาะครับเนาะ คุณพี่วันบอกฟังอยู่นะคะทุกคน คุณพี่ปอยก็บอกว่าเช่นกัน ต้อนรับอยู่ด้วยครับเด้อ เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ คุณประไพวันนี้ไม่น่าจะทำงานโรงงานเนาะครับเนาะ ที่เวลาครบหรือว่าได้ผ่านการตั้งค่าได้รับทราบ ยายศรีท่านบอกให้ส่งงานสม่ำเสมอนะครับเด้อ ส่งงานสม่ำเสมอให้ลงทุกวันเนาะครับเนาะ อย่างตอนเช้านี่ก็จะมีน้องเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม บังออนสาวชาวไร่นะครับเนาะสวัสดีครับพี่บุญเลิศนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องก็จะเป็น 10 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับเนาะเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเนาะออกอากาศไลฟ์สดอยู่ที่เขตตำบลหนองสลายนะครับเนาะตำบลหนองสลายอำเภอปากช่องเนาะ จังหวัดนครราชสีมาเวลา70 วันไปแล้วนะครับเนาะยัง รอคอยอยู่นะครับเนาะยังรออยู่ รอการยืนยันเนาะกอดๆนะครับเนาะทุกคน ทุกท่านจ้านะครับเนาะคุณคีดาก็ ทักทายกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะนะครับเนาะเขาจะแห่ไปตาม นี่หลายๆหมู่บ้านแล้วกลับมานะครับเนาะกลับมา ถวายที่วัดศรีนะครับเนาะ น้องลินมาเปิดแอร์ตาก็หนาวนะดิ เพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณมากมายนะครับเนาะขอบคุณมากมายเลย นี่คุณสามานี่เข้ามาไหมเนาะได้แวะเข้ามาไหมเนาะครับเนาะ